ดีรูท กับอาหารกล้วยไม้ มีวิธีใช้อย่างไรนะ หลังจากที่แฟนๆหลายๆท่านนะครับ ได้ ซื้อหานะดีรูทกับอาหารกล้วยไม้ไป ก็ปรากฏว่าผลตอบรับดีมากนะครับเพราะว่าใช้ได้ผลดีเหลือเกิน มีหลายๆคนโทรมาสอบถามมิสเตอร์ชล บ่อยมากนะวันๆนึงเนี่ยตอบคำถามเหล่านี้นะครับดังนั้นวันนี้ก็เลย จะมา พูดและก็อธิบายถึง วิธีการใช้นะดีรูทอย่างถูกวิธีนะครับจะได้ให้ผล เต็มร้อยนะครับสำหรับคนที่ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ดีรูทจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นรากให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วในระยะเริ่มต้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับหลังจากที่รากเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็บำรุงต้นเขาด้วยอาหารกล้วยไม้หลายๆท่านซื้อไปเป็นแพ็กเกจเป็นชุดนะฮะ ส่งรูปส่งข้อความนะส่งภาพมาแชร์กันถือว่าเป็นอะไรที่มิตรชน ดีใจมากๆนะครับ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้มิสเตอร์ชลจะพาไปชมครับว่า หนึ่ง วิธีการใช้ใช้อย่างไรนะครับ สอง ไปติดตามผลกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับมิสเตอร์ชลได้ทดลองปลูกกล้วยไม้ที่มาจากธรรมชาตินะครับ ระยะเวลาแค่ สิบเอ็ด วันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ผลตั้งแต่ ห้าหก วันแล้วแหละนะครับแต่วันนี้ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด วัน เดี๋ยวเราไปติดตามผลก่อนว่า ไม้ที่เราฉีด แล้วก็ดูแลเลี้ยงตามปกติตามธรรมชาติเนี่ย มีปฏิกิริยาตอบโต้ แล้วก็เกิดผลอย่าง ก่อนที่จะไปดูนะ และติดตามผล ยี่สิบเอ็ด วันนะวันนี้มิตรชนก็มีผลิตภัณฑ์ดีรูทนะครับซึ่งกับอาหารกล้วยไม้ขอทำความเข้าใจและประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านทราบนะครับว่า ดีรูทนะครับมีสองสูตรนะครับมีสูตรดั้งเดิมนะฮะ บรรจุขนาดนี้ขนาดเดียวนะครับขนาด ห้าร้อยซีซีบางท่านสอบถามผมมาว่าดีรูทมีกี่ขนาด ไอขนาดเล็กๆที่เป็นขวดลิโพนะฮะมิสเตอร์ชลเพียงแค่ จัดทำเป็นของแถมในชุดโปรโมชั่นไม่มีจำหน่ายนะครับเป็นของแถมในชุดโปรโมชั่นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครอยากได้ก็ต้องซื้อกล้วยไม้นะครับในราคา แพ็กเกจโปรโมชั่นสามร้อยบาทนะครับแถมดีรูทขวดพกพาหนึ่งขวดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มีจำหน่ายจริงๆก็คือดีรูทสเปคแบบนี้นะครับปัจจุบันไม่ได้เป็นขวดแก้วแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นขวดแก้วเนี่ย อ่าเป็นของ ล็อตเก่าๆยังพอมีหลงเหลือนะถ้าท่านใด ได้ไปก็ถือว่าได้ของเก่าเก็บนะครับก็ได้ผลเหมือนกันประสิทธิภาพไม่ได้แตกต่างนะครับส่วนปัจจุบันเป็นขวดพลาสติกครับเพื่อลดภาระในการเคลมเพราะว่าพอส่งไปเยอะเนี่ยปรากฏว่า ในระหว่างการขนส่งมันแตกนะครับแล้วก็ต้องเคลมกันมิสเตอร์ชลก็ จัดส่งของให้ทุกท่านนะถ้าหากว่าเสียหายชำรุดเนี่ยก็เคลมตลอดนะครับส่วนอ่ะอ่ะราคานะครับก็จะมีสองราคาถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมที่ไม่มีตัวอักษรอ่า สอง เอ็กซ์ นะฮะนี่ถ้าไม่มีคำว่า สอง เอ็กซ์ นี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับก็จัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้ามีคำว่า สอง เอ็กซ์ เนี่ยก็คือสูตรสองเท่าความเร็วและแรงมากกว่าเดิมนะฮะ ให้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับและเร็วขึ้นอันนี้ก็จะราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนอาหารกล้วยไม้ครับ มิสเตอร์ชลก็มีจำหน่ายอยู่สองชนิดด้วยกันมีสลาก สีชมพูแบบนี้นะครับเป็นสูตรที่ ฮิตมากนะคนซื้อติดอกติดใจและก็สลากสีทองสองสูตรแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกเรียกว่าบำรุงทุกส่วนนะครับถ้าต้นสมบูรณ์เดี๋ยวดอกมาเองไม่ต้องกังวลนะครับเอาละครับไปดูกันครับยี่สิบเอ็ดวันหลังจากฉีดอาหารกล้วยไม้และดีรูทนะฮะ ฉีดสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับไปดูกันครับว่า วันนี้ครบยี่สิบเอ็ดวันมันเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นกล้วยไม้ป่านะตามตามได้มาจากธรรมชาตินะครับยี่สิบเอ็ดวันจะเห็นว่าดูรากครับสุดยอดเลยครับ เป็นอะไรที่อันนี้เป็นพวกเอื้องคำนะครับมิสเตอร์ชลก็จะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะว่าหลังจากยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ดูรากครับ นี่ครับ ก็ปลูกธรรมดานะครับปลูกง่ายๆปลูกแบบนี้เลยนะเอื้องคำนะ ก็ถือว่าตอบสนองกับดีรูทได้ดีนะครับเอื้องคำ นี่ ยี่สิบเอ็ดวันครับ อันนี้ก็เป็นโนโดซ่านะครับเป็นไม้สวนเราเนี่ยก็ประมาณยี่สิบเอ็ดวันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรากเดินดีเหลือเกินครับเนี่ย ก็เป็น ประสิทธิภาพของดีรูทนะครับ อ่ะมาดูกันอีกครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ปลูกเลี้ยงธรรมดานะฮะรากเขาเดินออกหมดแล้ว ตัวนี้จะเป็นบัสเซียนะครับพืชแต่ละชนิดครับจะตอบสนองกับดีรูทแตกต่างกันนะครับซึ่งก็ทุกตัวได้ผลหมด สกุลกุหลาบครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ โอ้โหครับนี่ฮะ รากบางส่วนนี่เกาะตอแล้วนะครับเนี่ยแตกต่างกับสิบเอ็ดวันนะสิบเอ็ดวันนี่ต้นเดียวกันนี่ฮะมิสเตอร์ชลถ่ายให้ดูเนี่ยเรียกว่าไม่ขนาดนี้ครับแต่นี่คือ เออเป็นสกุลกุหลาบนะครับต้นฟื้นตัวใบเด้งดึงดังแล้วนะฮะตอนมานี่โทรมมากๆอันนี้ก็ แตกราก สุดยอดเลยครับเยอะมากขึ้นนะฮะ ก็พวกสกุลอันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกลิ้นกระบือครับเนี่ย ก็ออกรากใหม่นะครับอันนี้จะเป็นพวกสกุลเข็มแหละครับเข็มขาวนะ จะเห็นว่า ดูครับนี่ครับประสิทธิภาพของดีรูท ก็คือไม่มีแอปหรอกครับเนี่ยคือถ่ายกันเห็นเห็นถ่ายของจริงกันเลยนะเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับพอรากมาเนี่ยอันนี้เป็นพวกแวนด้านะเนี่ยจะเห็นว่าดูรากครับแตกกันบึ้บพับเลยนะนี่เป็นพวกแวนด้านะ จะเห็นว่า ประสิทธิภาพของ ดีรูทฮะ ทำให้รากเนี่ยแตกกัน เรียกว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับถือว่า ได้ผลเป็น ที่น่าพอใจนะฮะ ก็มิสเตอร์ชลก็สาธิตให้ดูเห็นเห็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นเห็นไหมรากเห็นรากครับนี่ ไม่มีแอปครับนี่ฮะตอนที่มาเนี่ยโทรมมากนะตอนนี้ใบเริ่มเด้งแล้วหลังจากฉีดอาหารกล้วยไม้ไปนะฮะนี่ ก็ประมาณสิบกว่าวันเองนะครับเป็นพวกเอ่อ เอื้อง อ่าเขาเรียกว่าดอกมะขามนะฮะ วันที่มาวันแรกๆนี่โอ้โหสภาพตอนนี้ใบเริ่มสดแล้วครับหลังจากได้อาหารกล้วยไม้ไปก็ฟื้นตัวดีขึ้นอ่าเดี๋ยวไปดูชุดรุ่นพี่เขาอันนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวไปชูชุดชุดชุดรุ่นพี่เขานะครับพวกเอื้องดอกมะขามพวกตระกูลหวายนะครับไปดูกันเลยครับ ชุดนี้ครับสองสัปดาห์ จะเห็นว่าใบเริ่มเขียว มีความสดใสใบเหลืองๆเริ่มหมดไปก็เปรียบเทียบกันให้เห็นนะครับเนี่ยว่าระหว่างหนึ่งสัปดาห์กับสองสัปดาห์แตกต่างกันแบบนี้ฮะสองสัปดาห์ไม้เริ่มสดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็เด้งตัวดึงดังขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องรากเนี่ยตอบสนองแล้วนะครับ ก็ถือว่า ทำกันให้ดูกันเห็นๆนะมิตรชนก็เป็นคนชอบทดลองแหละครับ เป็นพวก สกุลหวายเหมือนกันแต่เป็นพวก ลูกผสมระหว่างเอื้องคำช้างง้าวหรือที่เขาเรียกว่าแกตตันตะเลครับตอนที่มาเนี่ยสภาพสเปครากนี้แย่มากนะตอนนี้ได้ดีรูทเข้าไปนะ ออกแตกรากใหม่กันเอาละครับข้างล่างนี้เป็นเอื้องคำเขาเรียกเอื้องเงินหลวงนะมิตรชลเพิ่งปลูกใหม่อันนี้เป็นไม้ป่านะครับฟื้นตัวแล้วแล้วดูรากครับนี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ รากเขาตอบสนองดีมากนะฮะเร็วมาก ก็ถือว่า วันนี้ก็พามาชมกัน เห็นเห็น นะครับเพราะว่า เอ่อบางที ก็อยากจะให้เห็นว่า มันได้ผลจริงๆนะฮะ ไม่มีแอป เอาละครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกสกุลกุหลาบเหมือนกันรู้สึกว่าสกุลกุหลาบเนี่ยจะตอบสนองอาหารได้ดีมากรากที่เกิดใหม่ใช่ไหมหลังจากฉีดไปต้นเติ้นเนี่ยโอ้โหสวยงามนะฮะดูงามมากนะแล้วก็ เอ่อถือว่า ประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ ก็เห็นเห็นกันอยู่มิตรชนก็ถ่ายให้ดูนี่ครับ แตกกันงามสะพรั่งนี่ไม้ประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าๆนะครับ มิตรชนจะให้ดูนะครับหลังจากที่ปลูกหนวดพรามนะป่า ไปได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นครับนี่ฮะที่มิตรชนทำคลิปไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ฉีดดีรูทกับอาหารกล้วยไม้นะปรากฏว่ารากใหม่ออกมาแล้วครับประมาณเจ็ดวันนะครับนี่ฮะ รากใหม่ออกมาสวยงามมากนะนี่ เรียกว่ารากนี่แพลมหมดแล้วเห็นไหมฮะนี่ อ่าบางส่วนนี่เกาะตอแล้วนี่ฮะเห็นไหมหนวดพรามครับ ก็ถือว่า เอ่อ นำมาแบ่งปันกันนะฮะ มิตรชนก็ เป็นอะไรที่ อยากจะให้เห็นของจริงนะครับว่าประสิทธิภาพมันดีอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ นี่ไม้ที่นี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ถือว่าได้ผลมากนะมิสเตอร์ชลทดลองนะไม่ใช่ทดลองต้นเดียวนะทดลองเป็นสวน เยอะๆเลยทำเพื่อให้เห็นความแตกต่าง นี่ก็เป็นพวกเอื้องสายนะครับปลูกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ ก็ฉีดอาหารกล้วยไม้แล้วก็ดีรูทนะปรากฏว่าราก ตอบสนองได้ดีมากนะครับ ก็เป็นเอื้องสายรู้สึกจะเป็น เอื้องสายน้ำ สายน้ำผึ้งลาวนะฮะก็งามและต้นเต้นตอนมาใหม่ๆในโซมฟื้นหมดนะภายในหนึ่งสัปดาห์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมากๆครับมีของดีก็มาแบ่งปันกันเล่าสู่กันฟังครับเป็นตัวช่วยที่ดีครับในเรื่องของการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ สำหรับ ทั้งผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้มือใหม่และมือเก่าใช้ได้หมดนะ เอาละครับ เราไปชมกันมาแล้วถึงประสิทธิผลและประสิทธิภาพนะ สเปคนะครับว่ามีขนาดแบบไหนกันบ้าง ก่อนจากกันครับ ก็จะมาคุยถึงเรื่องวิธีการใช้ให้ถูกวิธีครับวิธีการใช้นะดีรูท กับอาหารกล้วยไม้อย่างถูกวิธีครับก็เดี๋ยว มิสเตอร์ชลจะอธิบายให้ฟังจะได้ไม่ต้องโทรมาถามกันบ่อยๆนะครับบางท่านเนี่ยก็จริงๆแล้วด้านหลังขวดนะก็จะมีวิธีการใช้เป็นตัวอักษรนะ สำหรับท่านที่มีผู้สูงอายุก็อาจจะต้องใช้แว่นตาหน่อยนะครับตัวมันอาจจะขนาดเล็กนะครับก็การใช้ดีรูทนะครับใช้หนึ่งซีซีกับน้ำหนึ่งลิตรตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นรากกล้วยไม้ให้ตอบสนองมีรากก่อนมีรากดีก็เหมือนมีช้อนตักอาหารเข้าปากเพราะบริเวณเขียวๆที่เรียกว่าโคโลฟอนปลาย ส่วนปลายของรากกล้วยไม้นะฮะตัวนั้นจะเป็นตัวที่ดูดซับธาตุอาหารต่างๆได้ดีมากเมื่อรากเข้ามาแล้วครับก็ตามด้วยนี่เลยครับอาหารกล้วยไม้เป็นการบำรุงต้นนะครับตัวนี้ได้ทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกนะครับเป็นอาหารสูตรเสมอนะครับซึ่ง บางคนสอบถามว่าเออเราอยากให้ออกดอกแต่ทำอย่างไรไม่ต้องกังวลครับถ้าต้นเขาสมบูรณ์นะไม้บางชนิดเนี่ยถึงวงรอบมันออกดอกเช่นกล้วยไม้ป่าตามธรรมชาติไม้สวนบางตัวนะฮะออกดอกทั้งปีก็มีเพราะฉะนั้นถ้าต้นไม่สมบูรณ์เหมือนแม่ที่เลี้ยงลูกนะครับถ้าแม่ไม่สมบูรณ์ลูกก็ไม่สมบูรณ์ไม่พร้อมที่จะออกดอกครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับก็ใช้ไปนะแล้วทีนี้ บางท่านสอบถามมิตรชนว่า วิธีใช้มันใช้อย่างไร ก็ใช้ สามารถ เตรียมนะฮะฉีด ในห้วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือในเรื่องของห้วงแปดโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงเช้านะครับซึ่งช่วงนี้ พืชเขา มีการ สังเคราะห์แสงแล้วก็สามารถที่จะนำอาหารเนี่ยไปเลี้ยงลำต้นได้นะครับก็ถ้าไปฉีดช่วงหลังเที่ยงไปแล้วเนี่ยไม้เขาหยุดการเรียกว่าสังเคราะห์แสงนะครับมันเหมือนเราฉีดทิ้งเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้น หลีกเลี่ยงการฉีดในช่วงที่แดดจัดนะครับ ถ้าวันไหน แดดไม่แรงนะครับก็ฉีดได้นะครับก็วิธีใช้ก็ง่ายๆครับ ภายในหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ท่านจะเห็นผลความเปลี่ยนแปลงนะครับไม้ที่ท่านเลี้ยงถ้าหากว่าไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะ รับรองว่างามแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็ให้ดอกมาในที่สุดครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อประสิทธิภาพนะวิธีการใช้ดีรูทนะ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ มิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็ อ๋อก่อนจากกันครับอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ